ลาเต้ ดูท่านอนดูท่านอน โอ้โห มีกระดก ขานิดหน่อย กระดกขาเล็กน้อย โอ้ยหลับหรือเปล่า ลาเต้ดูมือดูมือ <laughs> ดูแขน
สบายใจมาก
โอ้ทำไมนอนสบายจังเลย โอ้โห
เด็กห่างด้วย
มีกระดิกหางด้วย รู้นะ รู้นะว่าเขาพูดเรื่องตัวเองนั่นน่ะ
อืม
เต้ มาเฝ้าร้านเหรอลูก โอ้กระดิกขา
ห่างเด็กห่าง
มาเฝ้ากระดิกหาง โอ
เฝ้าร้าน้เฝ้าร้าน
แม่ แม่แม่สองแม่ทำอะไรกันเนาะเต้บอก จะนอนหลับซะหน่อยมายุ่งจุกจิกจุกจิกหนูต้องตื่น หนูไม่อยากตื่น ดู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 นอน ดูนอนดูนอนดูนอนกระดิกหางกระดิกหาง นี่ค่ะเขามาเฝ้าเขาตื่นมาต้อนรับลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย <laughs> เฝ้าร้านเฝ้าร้าน
เฝ้าร้านอะบ้านไม่อยู่
เป็นไง มีลูกค้ากี่คนแล้วเต้ ฮัลโหล good morning ตื่นหรือยัง
ลาเต้ลาเต้
ลาเต้ฮัลโหลลาเต้ลาเต้ เอ้า เอ้า
เอาอะไรเข้าหูเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเอามาตื่นตื่นตื่น ลุกยังลูกลุกยัง
ไม่ตื่น ไม่ลุก
โอ้โห ไม่สนใจแม่เลยเนาะ
นอนสบายอ่ะตัวนี้
เอานอนสบาย มีพรมเป็นส่วนตัวนะ เนี่ย <laughs> มีพรมเป็นของตัวเองดูเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หลับหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหดูเขา อันนี้ท่าสบายของเขานะเหมือนเขาดัดตัวเนาะ
ชอบ ใช่ ใช่ ชอบนอน
น่ะน่ะน่ะดูดิดูดิดูดิ กระดิกหางกระดิกหางเนี่ยโอ้ย คิดถึงแม่มากเลยแม่เลี้ยง ไว้ตอนเราเป็นเด็กอะตัวแค่ตัวสีนี้เลย โหใครเขาทำอะไรหนุ่ม ตื่นมาดูสิเขาทำอะไร ทำอะไรเนาะเสียงดังจะนอนซะหน่อย <laughs>
ไม่ตื่นอ่ะ
ไม่ตื่นไม่ตื่นไปแล้วนะ ไม่ตื่นไปแล้วนะ bye bye กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> ทำตา ไปแล้วนะเต้ แม่จะไปมาหม่ำข้าวแล้วนะ แม่จะไปแล้วนะ bye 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 น้องปูน้องปูลองสะกิดที่ว่า
อืม
สะกิดที่สะกิดที่นี่แม่จะไปแล้วนะ ไม่สนใจโอ้โห แม่โอ้นอนดีๆลูกนอนดีๆนอนดีๆลูกโอ้โห
นอนดีๆลูก
เขามีเห็บไหมไม่มีเนาะ
มี
เลยเขาเรียก
หมัด หมัด
หมัดหมัดอืม
ส่วนใหญ่จะเป็นหมัด
อืม
เนี่ยชอบออกไปเที่ยวข้างนอกไง
เหรอชอบออกไปเที่ยว <laughs> แม่ไม่อยู่นี่
เนี่ยแต่ว่าหยดยาแล้วนะแต่
อืม
ยานี่ไม่รู้มันเป็นยังไงไม่เห็นไม่นี่เลย
อืม ทั้งหยดยาทั้ง อะไรนอกจากใช้วิธีการหยดยาแล้วทำไงอีก ที่ดูแลหมัดอ่ะ
ก็ไม่นะ
เด้อ
แต่ก็จับเอา
เด้อถ้าเห็นก็จับ
ใช่ใช่
มันเกาๆเลยหนูถึงรู้ว่ามันมีอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเนี่ยค่ะมันก็จะไต่ขึ้นมา
อ๋อเราก็จะเห็นเอง
ใช่ใช่
โอ้นึกว่าเขามาเกาขยิกขยิก
ก็มีเกาบ้างค่ะ
เลย มันมาที่มันมาปีนมันมาขึ้นเราไหมเห็บอ่ะ
ไม่ไม่
โอ้ ไปแล้วนะ
ส่วนใหญ่หมัดอันนี้มันจะไม่นี่
เหรอ นั่นนั่นนั่น ดูแม่เขาดูแม่เขา หาเหาหาหมัดให้ ลาเต้ใหญ่เลยนี่ก็นอนลูกสบายกระดิกกระดิกหาง นั่นนั่นเอาสิ <laughs> ความสุขนะคะเนี่ย
จะเป็นผู้หญิงนี่ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นผู้หญิงนอนท่านี้ก็ไม่ผ่านนะจ๊ะ
ไม่ผ่านเลยเดี๋ยวดูอ๋อนอน
<laughs> ดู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 โอ
อู้อู้
้อย่าไม่ยุ่งกับเขาอย่าไม่ยุ่งกับเขา นู่นนู่นนู่น
ไอหมูอ้วน
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
นี่แหละ <laughs> แต่ละท่า
เอา ไปแล้ว bye bye ป้าจะหนีป้าจะหนีป้าจะเข้าบ้านแล้วนะเต้นอนไปคนเดียวนะ bye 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 จุกกู้จุกกู้ <laughs> ไป